Hi ค่ะทุกคนพบกับช่องข้าวปั้น Punchaya กันนะคะ วันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่า special มากๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำสีผมกันค่ะทุกคน ไม่เคยย้อมเองเลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นี่ก็คือจะมาลองย้อมเองครั้งแรกค่ะทุกคน ไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมาลองย้อมผมเองกันค่ะ อันนี้นะคะข้าวปั้นก็ย้อมผมเนื่องในโอกาสที่อยากจะไปโรงเรียน แล้วก็ให้สีผมเนี่ย เนี่ยเห็นปะอันนี้คือข้าวปั้นย้อมอยู่แล้วใช่ไหมอยากจะให้มันถูกระเบียบกว่านี้อะไรเงี้ยให้แบบว่าเออไปโรงเรียนได้แบบเนียนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมข้าวปั้นก็ได้ item ใหม่มาค่ะทุกคน เป็นตัวนี้เลย นี่ miseenscene HelloCream X blackpink นะคะข้าวปั้นเลือกมาเป็นสี Mute Brown ค่ะ เห็นรีวิวน้องตัวเนี้ยเยอะมากแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็อยากจะมาลองใช้เองนะคะ แล้วก็วันนี้อ่ะโอเคไหนๆก็อยากย้อมผมแล้วก็เลยหยิบไปใช้เองเลยนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าย้อมผมเองครั้งแรกจะรอดหรือร่วงนะคะทุกคน โอเค อย่างแรกเลยนะ เขาก็ให้อ่าเป็นหัวแปรงนะคะ ที่ให้เราย้อมย้อมผมมาเป็นสีย้อมผมอ่าแล้วก็จะมีขวดอันนี้มาให้นะคะ นี่น่าจะเป็นคู่มือนะคะ แล้วก็น่าจะมีด้านในเขาก็จะให้เป็นพวกชุดมาให้นะคะ เป็นชุดที่เวลาเราย้อมผม บอกเลยว่าอุปกรณ์คือครบมากไม่ไหว แล้วก็เขามีให้ทุกอย่างเลยแทบจะไม่ต้องออกไปต้องซื้ออะไรเองเลยอะทุกคนดีมาก เราคิดว่าผมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค งั้นเราจะทำด้วยกันสองกล่องไปเลยนะคะ เพราะว่าผมเราเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราก็มาเริ่มผสมแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องนำ solution หนึ่งกับ solution สามเนี่ยเทลงไปใน solution สองค่ะ แล้วก็คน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 แล้วก็แบบเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยคนอะไรเอ่ยเขย่านะคะ ทุกคนเขย่าให้มันเข้ากันนะคะ ใช่ สีผมเนี่ยที่แต่ละคนจะได้นะคะ ขึ้นอยู่กับสีผมเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะ อย่างตอนนี้เป็นแบบสีน้ำตาลแบบน้ำตาลแบบอ่อนๆนิดๆหน่อยๆใช่ไหมก็ต้องรอดูกันนะคะว่าสีจะได้เป็นประมาณไหนค่ะ
Why you keeping me waiting?
จากนั้นนะคะก็ปิดฝาแล้วก็ เขย่าให้ผสมกันค่ะ ปึ๊บ ปิดให้แน่นก่อนนะทุกคน แล้วก็จะได้เขย่านะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ ขวดแรกทำขวดที่สองต่อกันค่ะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ชานมไข่มุกมาแล้วสองขวดนะคะ ทุกคนดูสิ นี่ โอ๊ยตื่นเต้นทุกคนเราจะเริ่มทำแล้วนะ โอ๊ยทุกคนลืมใส่ถุงมือ โอเค ใส่ถุงมือก่อนนะคะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, and I pray.
แล้วบอกเลยว่ากลิ่นนะคะ ก็คือบอกเลยว่าไม่ฉุนเลยนะคะ เราแทบเราทำเองเนี่ยแทบไม่ได้กลิ่นเลย ใช่คือดีมากทุกคน
I'm not really sure I want
อ่ะปล่อยผม
my own worst enemy. There's
โอเค
if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my
หมดแล้วนะคะ อันแรกหมดเรียบร้อย เกลี้ยงนะคะ เหลือจิ๊กเดียวเอง แล้วเดี๋ยวตาที่เราจะต้องเอาขวดใหม่แล้วทุกคน นี่ขวดใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็คือได้ประมาณแบบพอประมาณเนาะ เดี๋ยวเรามาย้อมอีกข้างหนึ่งกันเถอะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราทำผมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะจับเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ ถึง สี่สิบห้า นาที ซึ่งถ้าใครที่อยากจะให้ผมสีเข้มๆเนี่ย ก็จับเวลาไปเลยนะคะ สี่สิบห้า นาทีค่ะทุกคน ใช่ อ่ะจับเวลากันค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็ย้อมผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าสีเนี่ยก็จะเข้มขึ้นนะคะ จากตอนแรกเลยเห็นไหมก็จะเป็นน้ำตาลเข้มแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วหน้าก็คือโอ๊ยดูขาวมาก ใช่เอ้ยสุดยอดมากอ่านถามเข้ามาเต็มเลยว่าพี่ข้าวปั้นคะโรงเรียนที่พี่ข้าวปั้นให้ย้อมผมได้หรอ สามารถย้อมผมย้อมผมโรงเรียนได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าไม่ได้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยข้าวปั้นขออนุญาตทางอาจารย์อะไรเงี้ยเพราะว่ามีงานอะไรเงี้ยมีงานรีวิว มีงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยขออนุญาตย้อมสีผม โอ้ยสบายใจแหละ ตอนแรกเนี่ยทำตอนที่ทำเนี่ยเกร็งมาก เพราะว่ายังไม่เคยทำสีผมด้วยตัวเองมาก่อน แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอทำแล้วก็ได้สีที่ต้องการนะคะ ก็อ่ะสบายใจแล้วนะคะอ่ะเราก็จะมาเมาส์กันเรื่องแพ็กเกจกันก่อนทุกคน เห็นใช่ไหมคะว่าเป็นรูปพี่เจนนี่ใช่ค่ะ ก็คือแพ็กเกจของ miseenscene เนี่ยก็จะมีแบบว่า blackpink หลายคนมากๆนะคะ ทั้งพี่จีซู พี่เจนนี่ พี่ลิซ่า แล้วก็พี่โรเซ่อย่างเงี้ย คือแล้วคือประเด็นอะสีที่เขาปั้นเลือกเป็นของสี Milk Brown ใช่ไหมเป็นสีของพี่เจนนี่นะคะ ใช่ แล้วคือที่ประทับใจก็คือช่วงเนี้ยเขาปั้นอะเห็นพี่เจนนี่ลงรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เห็นพี่เจนนี่ขึ้น feed บ่อยมาก แล้วก็เลยแบบอ่ะจู่ๆกลายเป็นเมนพี่เจนนี่นะคะ ใช่ แล้วพอแบบสีเนี่ยที่เราเลือกอะตรงกับพี่เจนนี่พอดีอะก็รู้สึกแบบ เฮ้ยทุกคนมันปังนะ เออ ซึ่งบอกเลยว่าสีเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถไปเลือกได้ตามเมนที่ตัวเองแบบชอบ หรือว่าเลือกตามสีที่ตัวเองเนี่ยอยากจะทำก็ได้นะคะ ทุกคน บอกเลยว่าเออ คือมันปังมันดีมากทุกคนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยไม่จำเป็นต้องไปร้านอะไรเงี้ยแค่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ทำเองเนี่ยแล้วก็ได้สีผมแบบตามที่เราต้องการแบบนี้เลยทุกคน นี่ โอ๊ย เอาจริงๆก็แอบภูมิใจเพราะว่าเราไม่เคยแบบทำสีผมด้วยตัวเองแล้วแบบทำได้ขนาดนี้ก็ โอเคแล้วอะไรอย่างงี้ทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะย้อมสีผมเองง่ายๆที่บ้านนะคะ หรือว่าอยากย้อมผมสีเดียวกับข้าวปั้นเนี่ย ก็แนะนำเป็น miseenscene HelloCream X blackpink นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสี Mute Brown นะคะของข้าวปั้นหรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะย้อมสีอื่นๆ หรือว่าอยากจะดูเฉดสีเพิ่มเติมนะคะ ที่เลือกได้ถึง หก เฉดสีด้วยกันเลยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันนะคะ หรือว่าวัตสันออนไลน์ หรือว่า Lazada Shopee เนี่ยก็มีหมดเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าหาซื้อง่ายมากแล้วก็มีขายทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ราคาเพียงกล่องละ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าต้องไปตำนะคะ ใครที่ไม่เคยย้อมสีผมเนี่ยเราอยากจะแนะนำมากๆ เพราะว่ามันย้อมง่ายแล้วก็สามารถย้อมได้เองที่บ้านเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาว่าปั้นต้องไปโรงเรียนแล้ว ก็เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะว่าจะเข้าโรงเรียนได้ไหมทุกคนว้าไปวันพรุ่งนี้กันเลยค่ะ เย้ เนี่ยก็คือเข้ามาได้แล้วนะคะทุกคนก็คือสีผมนี้ก็คือใช้ได้ค่ะ ก็ยังไงนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย